อ่านให้ฟัง หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง สรุปแนวคิดหน่วยตอนเรื่องและกิจกรรมท้ายเรื่องของเอกสารการสอนชุดวิชาอารยธรรมมนุษย์
ฟังครบแล้วหนึ่งหน่วยในสิบข้อ ควรตอบคำถามให้ได้ หกถึงแปด ข้อ ถ้าตอบได้ไม่ถึงควรกลับไปฟังใหม่ การอ่านให้ฟังนี้ใช้เพื่อให้นักศึกษาได้ฟังระหว่างรอรับหนังสือ หรือฟังเพื่อทบทวนเท่านั้น ดีที่สุดนักศึกษาจะต้องอ่านจากตำราฉบับเต็มค่ะ
หน่วยที่ เก้า อารยธรรมยุคใหม่ แนวคิดข้อที่ หนึ่ง การเมืองในสมัยภูมิธรรมได้สะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งระหว่างนิกายทางศาสนา และการขยายอำนาจของรัฐ ที่ต่อมาทำให้เกิดระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ขึ้น แต่ด้วยการใช้อำนาจของกษัตริย์ ทำให้เกิดการตั้งคำถามกับการใช้อำนาจและการแสวงหาผลประโยชน์ นำไปสู่การปฏิวัติทางการเมืองที่สำคัญขึ้นทั้งในอังกฤษ สหรัฐอเมริกา และฝรั่งเศส ขณะที่การรวมชาติอิตาลีและเยอรมนีที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนั้น ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของขั้วอำนาจใหม่ในยุโรปเช่นกัน แนวคิดข้อที่ สอง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับระบบเศรษฐกิจโลกใหม่มีความสัมพันธ์กับการสำรวจทางทะเลและกิจกรรมการค้าแบบพาณิชยนิยม ที่ทำให้ยุโรปมีความมั่งคั่ง ส่งผลต่อการเติบโตขึ้นของเมือง กลุ่มชนชั้นกลาง ระบบการเงิน รวมถึงกลุ่มของนายทุนต่างๆ ขณะเดียวกันได้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้น สืบเนื่องจากความฟุ่มเฟือยที่มาพร้อมกับการเติบโตทางเศรษฐกิจ แนวคิดข้อที่ สาม ความโดดเด่นของบริบททางสังคมและวัฒนธรรมสมัยภูมิธรรมอยู่ที่การเป็นสังคมที่เปิดกว้าง การเกิดขึ้นของวิธีคิดเดียวกับการบริโภคเพื่อแสดงออกถึงตำแหน่งทางสังคม เกิดแนวความคิดเกี่ยวกับปัจเจกชนและสิทธิส่วนบุคคล สิทธิมนุษยชน และการรวมกลุ่มเพื่อการต่อรองเชิงอำนาจของชนชั้นกลาง ตอนที่ เก้าจุดหนึ่ง การเมืองสมัยภูมิธรรมและการปฏิวัติการเมืองในคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เรื่องที่ เก้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง การเมืองสมัยภูมิธรรมคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด กิจกรรม เก้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง สันติภาพแห่งเวสต์ฟาเลียมีความเกี่ยวข้องกับสงคราม สามสิบ ปีอย่างไร ตอบ สันติภาพแห่งเวสต์ฟาเลียเป็นชุดของสนธิสัญญาเพื่อการเจรจาทางการทูตของรัฐที่เข้าร่วมในสงคราม สามสิบ ปี สืบเนื่องจากเกิดความเสียหายจากสงครามเป็นจำนวนมาก การเจรจาการทูตที่เกิดขึ้นภายใต้ชุดสนธิสัญญานี้ได้กลายเป็นต้นแบบทางการทูตที่มีจุดเด่นในแง่ของการให้ความสำคัญกับรัฐ ทุกรัฐที่เป็นคู่เจรจาอย่างเท่าเทียมกันอีกด้วย เรื่องที่ เก้าจุดหนึ่งจุดสอง การปฏิวัติทางการเมืองคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กิจกรรม เก้าจุดหนึ่งจุดสอง การปฏิวัติทางการเมืองในอังกฤษ สหรัฐอเมริกา และฝรั่งเศส มีที่มาแตกต่างกันอย่างไร ตอบ การปฏิวัติทางการเมืองในอังกฤษมีที่มาจากความขัดแย้งทางด้านศาสนาระหว่างสองนิกายคือนิกายโรมันคาทอลิก และนิกายโปรเตสแตนต์ ส่วนทางด้านการเมืองนั้นเกิดจากความขัดแย้งระหว่างกษัตริย์กับรัฐสภา โดยรัฐสภาต้องการจำกัดการใช้อำนาจของกษัตริย์ ส่วนการปฏิวัติทางการเมืองในสหรัฐอเมริกานั้น มีที่มาจากการกดขี่ข่มเหงของอังกฤษ การถูกเอารัดเอาเปรียบทางเศรษฐกิจในฐานะที่เป็นอาณานิคม รวมถึงแนวความคิดของผู้คนที่ได้รับมาจากกลุ่มนักคิดในยุคภูมิธรรม สำหรับการปฏิวัติของทางฝรั่งเศสเกิดจากแรงผลักดันทั้งทางด้านเศรษฐกิจที่กำลังย่ำแย่ การเมืองที่กษัตริย์มีอำนาจล้นพ้นในการกำหนดนโยบายต่างๆภายในรัฐ และในด้านสังคมที่มีการจัดลำดับชนชั้นและการกำหนดหน้าที่ การเก็บภาษีที่ไม่เป็นธรรม ประกอบกับการได้รับอิทธิพลทางความคิดจากกลุ่มนักคิดในยุคภูมิธรรมเช่นเดียวกับในสหรัฐอเมริกา เรื่องที่ เก้าจุดหนึ่งจุดสาม อิทธิพลจากแนวคิดในการปฏิวัติทางการเมืองในยุโรปช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กิจกรรมที่ เก้าจุดหนึ่งจุดสาม การรวมชาติอิตาลีและเยอรมนีมีความสัมพันธ์กับการปฏิวัติทางการเมืองอย่างไร ตอบ การรวมชาติอิตาลีและเยอรมนีเกิดขึ้นจากกระแสของการรวมชาติและความเป็นชาตินิยมที่เห็นได้จากตัวอย่างความสำเร็จของการปฏิวัติทางการเมืองในอังกฤษ สหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศสในช่วงก่อนหน้านั้น ต่อมาเมื่อมีการรวมชาติแล้ว แนวคิดเกี่ยวกับการสร้างความเติบโตของชาติเพื่อให้มีความทัดเทียมกับชาติอื่นๆที่มีพัฒนาการทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจมาก่อน ก็ได้เกิดขึ้นในหมู่ชาวอิตาลีและชาวเยอรมัน ตอนที่ เก้าจุดสอง อารยธรรมทางเศรษฐกิจยุคใหม่ เรื่องที่ เก้าจุดสองจุดหนึ่ง ลัทธิพาณิชย์กับเศรษฐกิจในยุคใหม่ กิจกรรม เก้าจุดสองจุดหนึ่ง สนธิสัญญาเทเรซิลัสมีความสัมพันธ์กับการสำรวจดินแดนของชาติในยุโรปอย่างไร ตอบ สนธิสัญญาเทเรซิลัสเป็นสนธิสัญญาที่เกิดขึ้นจากความต้องการในการป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งระหว่างโปรตุเกสกับสเปน ซึ่งเป็นชาติมหาอำนาจที่เริ่มทำการสำรวจทางทะเลในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบห้า เรื่องที่ เก้าจุดสองจุดสอง เศรษฐกิจยุคใหม่ กิจกรรม เก้าจุดสองจุดสอง ชนชั้นกลางมีความสัมพันธ์กับระบบเศรษฐกิจยุคใหม่อย่างไร ตอบ ชนชั้นกลางเป็นกลุ่มชนชั้นที่เติบโตขึ้นจากการเติบโตทางด้านการค้า ภายหลังจากการเกิดขึ้นของกิจกรรมทางการค้า ทางทะเล การเกิดขึ้นของเมืองที่เป็นศูนย์กลางด้านเศรษฐกิจและการค้า คนกลุ่มนี้มีทั้งพ่อค้า นายทุน ปัญญาชน ชาวนาที่มีที่ดินเป็นของตนเองที่เข้ามาดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจในภาคส่วนต่างๆ เพื่อสร้างและสะสมความมั่งคั่งให้กับตนเอง ทั้งยังทำให้เศรษฐกิจในช่วงเวลานี้เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง เรื่องที่ เก้าจุดสองจุดสาม ปัญหาเศรษฐกิจและผลกระทบ กิจกรรม เก้าจุดสองจุดสาม วิกฤตฟองสบู่และวิกฤตทิวลิปมีความสัมพันธ์กับดอกทิวลิปอย่างไร ตอบ การเกิดวิกฤตฟองสบู่และวิกฤตทิวลิปนั้น เกิดขึ้นจากความนิยมในการใช้สินค้าฟุ่มเฟือยเพื่อการแสดงออกถึงฐานะของชาวยุโรปในยุคสมัยนั้น ซึ่งดอกทิวลิปเป็นสินค้าที่ถูกจัดไว้ในกลุ่มนั้นเช่นกัน เนื่องจากเป็นสินค้าที่นิยมในการจัดพื้นที่และจัดสวนให้มีความสวยงามของกลุ่มผู้มั่งคั่ง ด้วยเหตุนี้เองจึงมีการทำสัญญาซื้อขายหัวดอกทิวลิปในราคาที่สูงเกินจริง ส่งผลทำให้เกิดภาวะฟองสบู่ โดยราคาลดต่ำลงอย่างรวดเร็วในเวลาต่อมา ตอนที่ เก้าจุดสาม สังคมวัฒนธรรมและการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตยุคใหม่ เรื่องที่ เก้าจุดสามจุดหนึ่ง สังคมและวัฒนธรรมสมัยภูมิธรรม กิจกรรม เก้าจุดสามจุดหนึ่ง ซาลอนคืออะไรและมีความสัมพันธ์กับสังคมและวัฒนธรรมในสมัยภูมิธรรมอย่างไร ตอบ ซาลอนคือกิจกรรมทางสังคมอย่างหนึ่งที่กลุ่มผู้มีความมั่งคั่งมักจะเปิดพื้นที่ภายในบ้านของตนเอง เป็นพื้นที่สำหรับการถกเถียงเกี่ยวกับองค์ความรู้ในด้านต่างๆ ซึ่งพื้นที่ทางสังคมในลักษณะนี้มีความสอดคล้องกับสังคมในยุคภูมิธรรมในแง่ที่ว่า เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้คนได้มีโอกาสในการแสดงความคิดความเห็นของตนเอง ตามหลักเหตุผลเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆในการมองโลก ที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในความคิดความสามารถของบุคคลตามหลักมนุษยนิยม เรื่องที่ เก้าจุด สามจุดสอง การเปลี่ยนแปลงวิถีของผู้คนในสังคมยุคใหม่ กิจกรรม เก้าจุดสามจุดสอง ข้อที่ หนึ่ง ลักษณะเด่นของการดำเนินวิถีชีวิตของผู้คนในสังคมสมัยใหม่ที่แสดงออกผ่านวัฒนธรรมการบริโภคเป็นอย่างไร ข้อที่ สอง การเกิดขึ้นของแนวคิดเกี่ยวกับความเป็นปัจเจกชนนิยมและสิทธิส่วนบุคคล แสดงให้เห็นว่าบริบทของสังคมในยุคใหม่เป็นเช่นไร ตอบ ข้อที่ หนึ่ง ความโดดเด่นของการดำเนินวิถีชีวิตของผู้คนในสังคมสมัยใหม่คือการสร้างวัฒนธรรมการบริโภค เพื่อบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนและตำแหน่งแห่งที่ของตนเองในสังคม ในลักษณะที่เป็นไปในทางเดียวกับชนชั้นสูงในสังคมให้มากที่สุด เห็นได้จากวัฒนธรรมในการใช้สินค้าฟุ่มเฟือย การบริโภคอาหารที่มีการนำเข้าจากต่างแดน รวมถึงการบริโภคละครซึ่งเป็นวรรณกรรมทางโลก มีการแสดงประกอบดนตรีและฉากที่หรูหรา ข้อที่ สอง แนวความคิดเกี่ยวกับความเป็นปัจเจกชนนิยมและสิทธิส่วนบุคคลนั้น ได้แสดงให้เห็นว่าสังคมในยุคใหม่ได้ให้ความสำคัญกับความเป็นมนุษย์ การมีเหตุผล ความสามารถของมนุษย์ ซึ่งแตกต่างจากในสมัยยุคกลางอย่างสิ้นเชิง ดังกล่าวนี้ทำให้ผู้คนมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ขณะเดียวกันการเติบโตขึ้นของวัฒนธรรมการอ่านและการพิมพ์ ยังได้ทำให้ผู้คนในสังคมยุคใหม่มีเวลาครุ่นคิดอยู่กับตนเอง พร้อมกันนั้นยังนำไปสู่การขีดเส้นแบ่งระหว่างพื้นที่ส่วนตัวกับพื้นที่สาธารณะด้วย